มีที่เชื่อมเหล็ก โอ้ต้องมีที่เชื่อมเหล็ก
แล้วเราอยู่เอ้ย เอ้าลุง
เมื่อก่อนเนี่ยมึงเห็นไหมน่ะ
ลุงชื่ออะไรครับ ลุงมาจากไหนอะลุงเป็นลุงเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนี้ป่ะครับลุง
ก็บอก
ลุงไม่ใช่อาจารย์ลุงเป็นภารโรง เชื่อเป้าว่ามันยิงเม็ดเดียวตายไก่
ไหนนัดเดียวตายแม่งมากันขโยงเลยมาเอ้ยมีเด็กนักเรียนด้วยลุงเรียนอะ
ไม่เห็นตายเลย ตายฆ่าแม่งไปเถอะ
ลุง
เรียนเก๊
ลุงก็ติดลุงขับรถ
ลุงมีปืนไก่ไก่ไก่ลุงมีปืน
ไปขับรถไปหามัน
ไหนไหนมันตัวอะไรอะลุง ลุงมันสปอนอะไรมาทางพื้นอะลุง
สามเม็ดก็ตายแล้วหนุ่มอย่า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 ตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ลุงเอา มันลุงลุง
ลุงมาหาน้ำกินอยู่ อันนี้มันสีอ่ะเฮ้ยสีสีแม่งกินแล้วได้น้ำได้อะไรด้วยวะไอ้เหี้ยกินเดียว
ลุงกินสีอะลุง ลุง
มันก็แซ่บอยู่เหมือนกันนะ
มันแซ่บโอเค
โบท็อตคืออะไรอ่ะเอาจริงลุงไม่รู้เนี่ย
มัน มันอาจจะคล้ายๆโบจ็อบก็ได้ลุง
มันก็แซ่บอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมผมขับเองบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นนักแข่งมาสิบปี
แค่เอา shotgun มาเทรด
A few moments later.
มาทางตรงคือทางที่ดีที่สุดโอเคทุกคน
ฮะ คุณเอา shotgun มาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
มีอะพี่มีแต่กระสุน
พี่ครับพี่ขับอะไรเนี่ย
เกวียนเนี่ย
เอา shotgun มาครับ
แล้วทำไม ทำไมเกวียนบ้านไหนว่าควันขึ้นกันวะ เกวียนดีเซลเหรอ
เอา เอา shotgun มาครับ
ให้ไงครับให้อย่างงี้วะ
อ่าคืออะไรอ่ะ
ว้าว โอ้โห โอ้ยหยิบกระเป๋าทะลุกรงนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
อ่าใช้คาร์ด
เข้าไงอ่ะ
นี่ไงการ์ดเนี่ยอ้าวแม่งวาง
เอ้า
เอามีเหรอ
ไว้หน้าประตูเลยเฮ้ยมีชลีไหนเฮ้ย
What the
เกือบขาหักทำไมตายกันอ่ะ
เอ้ยเลือดมันลดรุดเลยอะลองลงดูดิ
ลงไปดิ ลงไปดิ
จะได้รู้ว่าทำไมตาย
โอเคโอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหวิ่งวิ่ง
ใครยังไม่ตายเก็บของด้วยลงของเยอะมากเลย
ใครจะไปเอาวะลุงเฮ้ย
เร็วเดี๋ยวซอมบี้มันยิ่งเราสปอนเว้ยข้างล่างมีตัวใหญ่อ่ะ
อาจจะอ๋อมีตัวใหญ่เหรอะ
ใช่มีตัวใหญ่ตัวเบลอเลยมันขึ้นมา
วะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไปนะเอ้าไฟเดี๋ยว เอ้า
ไอ้สัสมึงใส่
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
มึงหย่อนระเบิดไม่โลนไอ้ไก่
ไปเลยเดี๋ยว
ไอ้เรา
ไอ้ไก่มึงระเบิดโดนกูด้วยไอ้ที่มึงหย่อนระเบิดไม่ตรงกง
ไฟอินเด
โอ้ยไอ้ยิ้วตายเลยอะโดนระเบิดใกล้จัดอะไรวะปาร์ตี้เดียวกันแท้ๆดีนะกูเห็นระเบิดมันไม่ลงอ่ะกูเลยถอยหลังมาโดนนิดเดียวไอ้ไอ้ยิ้วโดนเต็มๆเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูจัดของอยู่
ยิงติดหัวยุ้ยแต่
ไอ้ยิ้วไอ้ยิ้วล่างกระเด็นเลย
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่ระเบิดปะเกี้ยระเบิดระเบิดปุ๊บแล้วไงต่อรู้ป่ะ
ไฟอินเด
ระเบิดระเบิดปุ๊บซอมบี้มาต่อกูงงกูตาย
ไฟ ไฟ ไฟอาร์เดโฮไม่ไง
ลุงผมขอกระสุนหน่อยได้ป่ะลุงได้ป่ะ
ลุงเหี้ยอะไรลุงก็ตายไอ้เหี้ยกูเป็นคนชวนลงแท้ๆ ตายห่า
ไฟเดโฮไปลง
โอ้โหเกวียน
ลง ผมลงมาใน dungeon แล้วลุงผมมาล้างแค้นให้มันแล้ว
ล้างแค้นเหี้ยอะไรลุงไม่ได้ตายเพราะดันเจียน
เอาแล้วลุงตายเพราะอะไรอ่ะ
ลุงตายเพราะมึงอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมล้อกูหมุนเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้กาย
เฮ้ยไปเอาเสื้อบ้านนะเฮ้ย
โอ้ยลุง
อุ้ยเหี้ยเกือบตาย
เหมือนมึงรำคาญเสียงรถกูอะ
เกือบตาย
ไอ้ตัวใหญ่ทำไงถึงมันจะเกิดวะ
เกิดจังหวะที่มันใช่
ก็เนี่ยอยู่ค่ายทหารแล้วทำไงถึงจะเกิด
นั่นไงตัวบักเอกเลยได้อันมึงยิงล่อมา
มึงคุยยังไรมึงคุยยังไรมึงคุยยังไรเฮ้ยลุงกระสุนหมดไอ้หลานรับหน่อย
แล้วไปตัวย่าให้มาเล่นกูล่ะ
ไม่ใช่ minigun แน่เลย
Hospital Hospital เอ้า Hospital ต้องลงข้างล่างไอชิบผงลงไงดีวะลงงี้แล้วกันไปเลย โอ้ทีสามสี่ที่หายไปไอ้ไม่รู้ไอ้คาวติสมันอาจจะเอารถถังมาซ่อนไว้ในนี้โอ้โห โอ้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ย ไปแล้วจู มาเล่นกูล่า
เอ้ย equip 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 โอ้โหไอ้กูไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ย ได้ละบริการ
ได้เรื่องละได้เรื่องละ
ยิบห้าแล้ว
โอ้ ไอยูไอยูน็อกไอยูน็อกเวทคิดเวทคิด
ไม่คิด
ตายแล้วที่เถอะไอตัวใหญ่เนี่ย โอเคตายแล้ว เดี๋ยวพวกมึงก็พวกมึงก็โดนพวกมึงก็โดนพวกมึงก็โดนให้หมด กูเนี่ยจะโดนไอตัวพ่นน้ำลายมันไอ้นี่ยังวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยโตโพสเต็มแล้วก็กูอยู่ไหน
เช็ด จบยังเนี่ยจบแล้วปะ
พี่
ไม่นึกว่าจะเหนื่อยขนาดนี้นึกว่ามันจะแบบซอมบี้ปกติแค่ออกมาเยอะเฉย
ได้เรื่องละได้เรื่องละ
ยิบห้าแล้วเนี่ยโตโพสเต็ม
ๆตายแล้วที่เถอะไอตัวใหญ่เนี่ย โอ้ไอยิ้ว แม่งทั้งเยอะทั้งอึดเลย ไฟเดอะโฮ
เฮ้ยทำได้
เฮ้ยบอลลูนสีเขียว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้ยไอ้เหี้ยจะโดนกูเว้ย
ยิ้วเพื่อนอุตส่าห์ช่วยว่าเพื่อนมาวะเกมนี้ถือระเบิดค้างอะระเบิดวะ
สงสัยก็ลองดู
สงสัยถูกเวลา
ไม่ได้กูลองแล้วมันถือระเบิดค้างไม่ได้กดค้างแล้วมันผ่านไปสักพักแต่มันก็ปาไปเอง ตอนแรกกูกะ
อะไรกะ
เมทัลสแคบกับเล
กะ
กะล้อกว่า
เซอร์
กะแล้วไฟดับ
ไหนเองลองยิงดิเผื่อมันหล่นลงมาเลยโคตรเยอะ โอ้ไม่ล่วงเปลืองร้านไม่ล่วงไม่ล่วงร้าน ลุงมองอยู่ โอ้ยเหี้ยไอ้
อุ้ยไอ้ ลุง
มันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้ ลุงไม่ผิดมันเกิดตรงนี้ลุงไม่รู้ลุงไม่รู้เรื่องมันเกิดตรงนี้เอง
ลุง ลุงผมไม่มีปืนกลหนัก แป๊บนึงลุงผมยิงให้ ปับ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 
ลุงไม่รู้ลุงไม่ผิดมันเกิดเองมันเกิดข้างๆมึงข้างๆมึงข้างๆมึงมันเกิดข้างๆมึงอ่ะเมื่อกี้อ่ะเนี่ยอะไร
ข้างๆผมเลยอะลุง
ใช่ลุงลุงเพิ่งลุงเห็นลุงเห็น
ไม่ลุงเสียงหลงมาลุง
ไม่มีเกิดข้างๆมึงอ่ะ
เอาละจะตั้งป้อมไว้ไหน
เฮ้ย
อยากตั้งป้อมไว้ไหนตรงกลาง
ชิบหายแล้วกาย ซอมบี้ อ่าถึงแล้วลุงเก็บ เข้าไปแบบอลังการ
จะมีเดี๋ยวมีไอ้ตัวใหญ่หนุ่ม โอ้โหอลังการมึงเนี่ย มาเป็นล้านเลย
อ้าวเดี๋ยวเอาคือทำ คือทำไอ้ยิ้วตายไอ้กายเสกเสียง
มันเกิดข้างๆมึง
ข้างมึงอะข้างมึงอะเมื่อกี้อะ